มีคลิปหนึ่งนะคะมาดูต่างชาติแบบทำหน้าตกใจมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวนะ ประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในโลกเหรอเนี่ย ฉันงงอะว่าเมืองไทยอะเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ยใครก็ได้ช่วยบอกฉันที ว่าทำไมอะก่อนหน้าเนี้ยฉันถึงคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ยากจนมากที่สุดในโลก ฉันงงมากเลย แต่รู้ไหมเพิ่งมีคนส่งคลิปวิดีโอมาให้ฉันดู ว่าตอนเนี้ยเมืองไทยเป็นยังไง โอ้ไม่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  ขอบอกเลยนะว่าประเทศไทยเนี่ยน่าจะดีกว่าซาอุดิอาระเบีย แล้วก็อาจจะดีกว่าดูไบด้วยซ้ำคือฉันจะให้ดูนะ ฉันเห็นหลาย ๆ อย่างแล้วฉันตกใจมาก ๆ เลย ดูดิ เนี่ย คือในเมืองไทย ดูตึกต่างๆ ดูโลโก้ดูสัญลักษณ์ และดูถนนสิ มีรถมีเสน่ห์เหมือนกับนิวยอร์กเลยอะเนี่ย ประเทศไทย ฉันงงมาก ๆ เลยทำไมถึงสวยงามขนาดนี้ ฉันเห็นแล้วฉันยังแบบ โอ้โห น่าไปสัมผัส พอฉันได้เห็นนะ เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำจริง ๆ ไม่รู้สิ ไม่เคยคิดมาก่อนเลย ว่าเมืองไทยกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดคุณคิดว่าสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยมันบ้าแล้ว ฉันจะให้คุณดู รู้ไหมว่าห้างในเมืองไทยเนี่ยเป็นยังไง ดูสิ อยู่ติดริมน้ำ แล้วก็มีแต่ห้างที่ใหญ่หรูหราเต็มไปด้วยแบรนด์ high-end โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเมืองไทยอะจะ Amazing ขนาดนี้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่คือเมืองไทยเหรอเนี่ย เคล่ามาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าตอนเนี้ยฉันอยู่ที่กรุงเทพประเทศไทยนี่แหละ ตอนนี้เมืองไทยพัฒนามาก แต่ขอบอกนะ ราคาก็แพงตามไปด้วย เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างอะเปลี่ยนไปแล้วล่ะ เดวิดมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าฉันก็อยู่ในกรุงเทพเหมือนกัน แต่ถึงแม้ว่าราคาจะเพิ่มขึ้น ฉันรู้สึกว่ารวมๆแล้วเนี่ยเมืองไทยก็ยังถูกมากๆเลยนะ ส่วนบีชค่ะบอกว่าฉันไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าเมืองไทยอะเป็นประเทศที่ยากจนมากที่สุดในโลก แต่เท่าที่ฉันรู้ เพราะว่าฉันเคยไปเที่ยวเมืองไทย และคนไทยค่ะเขาก็ยิ้มเก่งมากๆเลยแหละนัตตี้ค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าเมืองไทยอ่ะไม่ได้เป็นประเทศที่ยากจนนะจ๊ะ และเมืองไทยก็ไม่ได้อยู่ในโลกที่สามด้วยจ้ะยูโฟบอกว่าขอบคุณต่างชาติคนนี้ เพราะว่ามีคนมาท่องเที่ยวมากมายในเมืองไทยนี่แหละ นักท่องเที่ยวเดินทางมาที่เมืองไทย แล้วก็นำเสนอวิดีโอที่สวยงาม ขอบคุณจากใจจริงครับ เดวิดบอกว่าสำหรับฉัน คนที่บอกว่าประเทศไทยยากจน น่าจะเป็นคนที่ไม่เคยมาเมืองไทยมากกว่ายาย่าบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางพื้นที่ในเมืองไทยก็ยังยากจนอยู่นะ การขนส่งก็ไม่ได้ดีนักหรอก แต่ว่าประเทศไทยก็ไม่ใช่ประเทศที่ยากจนมากที่สุดในโลก บางคนมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าที่ไหนเนี่ยไม่เคยเห็นแบบนี้เลย มีคนมาตอบนะ บอกว่ากรุงเทพไงคะคุณพี่ เบรนโตค่ะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นอีกระดับหนึ่งแล้วนะ รู้ไหมว่าตอนที่ฉันมาเที่ยวเมืองไทยอ่ะ ฉันรู้สึกว่าเมืองไทยมีจิตวิญญาณ ฉันชอบบรรยากาศที่เมืองไทยมากๆ และเป็นประสบการณ์ในด้านวัฒนธรรม หากคุณเคยมาสัมผัสเมืองไทยแล้ว คุณจะรู้เลยว่าคุณจะไม่สามารถออกจากเมืองไทยได้เลย บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าอย่าว่าแต่คนต่างชาติเลย ขนาดเราเองเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดเวลาไปกรุงเทพเหมือนกับอยู่คนละประเทศเลยอะตอนนี้กรุงเทพคือเจริญมากแบบว้าวมากๆเลย บางคนบอกว่าอะไรก็ไม่สนใจหรอกรู้อย่างเดียวว่าตอนนี้เมืองไทยอะอินเทอร์เน็ตเร็วมากเกรคูเปอร์ค่ะบอกว่าขอบคุณพระเจ้า ตอนนี้ฉันย้ายมาอยู่เมืองไทยตั้งแต่ห้าเดือนที่แล้วละรู้สึกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามจริงๆ ชอนมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าจะไปเทียบได้ยังไงซาอุดิอาระเบียกับดูไบยังไม่เหมือนกันนะ บอกมาตอบค่ะบอกดูไบเป็นเมือง แต่ว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นประเทศ โอ้จะไปเปรียบเทียบกันได้ยังไงอะส่วนเพรเปอร์มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าฉันรู้สึกดีใจมากๆ ที่ได้มีโอกาสไปเที่ยวเมืองไทย มีหาดทรายสวย วัดก็เป็นสีทอง น่าตื่นตาตื่นใจมากๆ แถมยังมีทิวทัศน์ที่เป็นภูเขา อาหารก็โดดเด่น ผู้คนก็เป็นมิตร ทินเจเบลบอกว่าฉันเห็นนะ มีชนยุโรปหลายคน ชอบมาถามว่าถ้าไปเมืองไทยอ่ะ ในประเทศเขาจะมีห้างหรือเปล่า ที่นั่นยังต้องขี่ช้างไหม พอรู้ว่ามาไทยแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้น หลายๆคนก็แปลกใจว่าทำไมเมืองไทยถึงไม่ได้ยากจน เมลลี่ค่ะบอกว่าฉันเป็นคนไทยแต่ว่าตอนนี้มาอยู่ที่ดูไบ ฉันน่ะคิดอยู่ทุกวันว่าอยากจะกลับไปเมืองไทยใจจะขาด ฉันรักประเทศไทยจริงๆวาฟส์ค่ะบอกว่ารู้ไหมว่าตอนนี้ออสเตรเลียยังเทียบเมืองไทยไม่ได้เลย โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตนี่แหละ ความเร็วในเมืองไทยเนี่ยสุดยอดจริงๆ อูโน่ค่ะบอกว่าเมืองไทยเป็นประเทศที่สวยงาม ฉันเคยไปเที่ยวแล้ว สิบหก ครั้ง รู้ไหม แต่ว่าน่าเสียดายจริงๆ ฉันรู้สึกว่าพอประเทศไทยเปิดฟรีวีซ่า หลายๆ อย่างก็ไม่เหมือนเดิม เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวมากเกินไป ฉันไม่อยากให้ความสวยงามในเมืองไทยเนี่ยถูกทำลายไปเลย เวเนซ่าบอกว่าฉันน่ะย้ายมาอยู่เมืองไทยเมื่อ เก้า เดือนที่แล้ว และตอนนี้ฉันก็มีความสุขมาก แล้วก็มี user หนึ่งนะคะ ใช้ชื่อว่ามาดาม ยู เอส เอ บอกว่าโอ้โห เมืองไทยไปไกลขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ฉันไม่ได้อยู่เมืองไทยแค่ หก ปีเองอะบางคนก็บอกว่าความเจริญอยู่ในกรุงเทพเท่านั้นแหละ เพราะว่ามีนักลงทุนต่างชาติมากมาย และรัฐบาลก็พยายามจะดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ แต่มาดูเถอะตอนนี้เศรษฐกิจตามท้องถิ่นรอบนอกกำลังแย่ลง เหมือนกับว่าหลายๆคนเนี่ยแทบจะไม่มีเงินในการใช้จ่ายแล้ว โดยเฉพาะตามต่างจังหวัด เอลิสค่ะบอกว่าฉันเป็นคนเยอรมนี เธอรู้ไหมว่าตอนมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยฉันเจออะไรบ้าง แต่ไม่อยากจะพูดเยอะ คุณลองออกมาจากประเทศของคุณแล้วมาเที่ยวเมืองไทยสิ แล้วคุณจะรู้ว่าที่คิดเนี่ยแตกต่างไปอย่างชัดเจน เฟียสตาก็บอกนะคะบอกว่าถ้าเกิดใครพูดแบบนั้นแสดงว่ายังไม่เคยมาเที่ยวประเทศไทยละสิ เมซี่ค่ะบอกว่าสำหรับฉัน ฉันเป็นคนเยอรมันมาอยู่เมืองไทยได้สักพักหนึ่งแล้ว ฉันมาเพราะฟรีวีซ่านี่แหละ แต่ขอบอกนะตอนแรกฉันไม่คิดเลย ว่าเมืองไทยจะดีขนาดนี้ ประเทศไทยมีสถานที่ดีๆ มากมาย จะไปเที่ยวทางไหนก็ได้ ฉันขอบอกเลยนะ พอมาเที่ยวแล้ว ฉันน่ะอยากจะอยู่ที่นี่จริงๆ โทลี่ค่ะบอกว่าเธอมาดูห้างในเมืองไทยสิ แบรนด์แต่ละแบรนด์ที่อยู่ในห้างเนี่ยทำให้ฉันรู้สึกตกใจมากๆ รู้ไหมว่าบางยี่ห้อเนี่ยยังไม่มีที่ต่างประเทศเลยนะ เจนี่บอกว่าฉันเป็นคนฟิลิปปินส์แต่ว่าตอนนี้ฉันมาอยู่ที่เมืองไทย ขอบอกเลยว่าประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ดีมากๆ แล้วก็มีคนฟิลิปปินส์หลายคนมาอยู่ที่เมืองไทย คนไทยเป็นคนที่น่ารัก เอาใจใส่ แล้วก็ให้ความเคารพซึ่งกันและกัน ซึ่งนั่นน่ะหาไม่ได้ในประเทศของฉัน เรนนี่ค่ะบอกว่าฉันมาจากอเมริกา ฉันขอบอกเลยนะ ว่าฉันชื่นชอบเมืองไทยมากๆ เป็นประเทศที่ดีที่สุดสำหรับอาหารเลยแหละ โดยเฉพาะในโซนเอเชีย ฉันชอบอาหารไทยมาก อร่อย วัฒนธรรมที่นี่ก็สวยงาม และอากาศในเมืองไทย ฉันรู้สึกว่าถึงแม้จะร้อนก็ยังมีอะไรให้ทำมากมาย มีกิจกรรมดีๆเยอะแยะเลยเดวิดโรเจอร์ค่ะบอกว่าคุณไปฟังใครมาที่บอกว่าประเทศไทยจน ฉันรู้สึกว่าควรจะมีการแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้องได้แล้วนะ บางทีเนี่ยประวัติศาสตร์กับเศรษฐกิจอาจจะไม่ได้ไปควบคู่กันก็ได้ แต่ถ้าลองดูตอนนี้แล้วก็เมืองไทยไม่ใช่ประเทศยากจนอีกต่อไปแล้วล่ะ โอเมก้าบอกว่าฉันรู้สึกว่าเมืองไทยตามหลังออสเตรเลียไปแค่หนึ่งก้าวเท่านั้นเองนะ แล้วก็มีบางคนค่ะบอกว่ามีเพื่อนเป็นคนอเมริกาเขายังบอกเลยว่าเมืองไทยเนี่ยยังขี่ช้างอยู่หรือเปล่า ตอนแรกได้ยินแล้วตกใจมากๆ จนกระทั่งเพื่อนน่ะได้มีโอกาสมาเที่ยวกรุงเทพ ตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าเขาช็อกมาก ไม่คิดเลยว่ากรุงเทพจะทันสมัยขนาดนี้ โดยเฉพาะห้าง ห้างในกรุงเทพเนี่ยใหญ่มากๆเลยล่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ